เพราะความยุติธรรมคือต้นน้ำ ถ้าต้นน้ำใส ปลายน้ำอย่างเราๆก็ได้กินน้ำสะอาดครับ รวมถึงเรื่องสแกมเมอร์ที่คุณวิโรจน์ออกมาประกาศสงคราม เปรียบเสมือนพวกนี้เป็นซอมบี้ฆ่าไม่ตายถ้าไม่ตัดท่อน้ำเลี้ยง เขาจะยกระดับจากตั้งรับเป็นไล่ล่าข้ามประเทศครับ อันนี้ลุงเห็นด้วยครับ ทุกวันนี้พี่น้องชาวบ้านรับโทรศัพท์ทีไรผวาไปหมด เงินในบัญชีหายวับไปกับตา ต้องจัดการให้เด็ดขาดครับ ทีนี้ฟังเขาพูดมาทั้งหมด มันสวยหรูดูดีใช่ไหมครับ แต่ในมุมมองของลุงเชาว์ คนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวทางการเมืองมาบ้าง ลุงขอให้ข้อคิดแบบนี้ครับ นโยบายพวกนี้คือยาแรงครับ การจะรื้อโครงสร้างตำรวจ การจะกวาดล้างนอมินี หรือการปฏิรูประบบราชการให้คลีนและลีนแบบที่คุณสิริกัญญาเสนอเนี่ย มันไปขัดผลประโยชน์คนกลุ่มใหญ่ที่มีอำนาจอยู่เดิมมหาศาลครับ สิ่งที่พรรคประชาชนนำเสนอไม่ใช่แค่การซ่อมบ้านครับ มันคือการรื้อเสาเอกที่ผุพังแล้วลงเสาเข็มใหม่ ซึ่งแน่นอนครับ แรงต้านจะต้องมหาศาล แผ่นดินไหวทางการเมืองจะตามมาแน่นอน ดังนั้นคำถามสำคัญไม่ใช่แค่ว่า นโยบายดีไหม แต่คือพวกเขาจะแกร่งพอที่จะต้านทานแรงเสียดทาน และทำมันให้สำเร็จได้จริงหรือเปล่าครับ นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องชั่งน้ำหนักครับ อันความฝันวาดวิมานนั้นแสนง่าย เพียงน้ำลายพ่นวาจาพาเคลิ้มฝัน แต่ความจริงสิ่งที่รอคือเดิมพัน ต้องฝ่าฟันอุปสรรคด้วยศักดา หากมัวกลัวคลื่นลมไม่กล้าเปลี่ยน ก็วนเวียนอยู่ในอ่างอย่างไร้ค่า อยากเห็นไทยก้าวไกลในโลกา ต้องกล้าท้ากล้ารื้อเพื่อสร้างจริง พี่น้องครับ การเปลี่ยนแปลงย่อมมาพร้อมความเจ็บปวดในช่วงแรกเสมอ เหมือนเราผ่าตัดรักษาโรคร้ายนั่นแหละครับ แต่ถ้าเราไม่ผ่าเราก็รอวันตาย วันนี้ทางเลือกอยู่ที่มือของพวกเราทุกคนครับ ว่าจะยอมเจ็บเพื่อจบปัญหา